สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก วีระ ไพศาล รุมยำประยุทธ์ คนเตือนไม่ฟัง ประชาชนจะตายก็ช่างมัน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ที่ห้องประชุมไทยไม่ทน สถานี Peace TV รามอินทรา คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ได้จัดเวทีอภิปรายออนไลน์ แฮชแท็ก ไทยไม่ทนเป็นวันที่สองในตอนหนึ่ง นายไพศาลพืชมงคล เลขาธิการ สมาคมวัฒนธรรม และเศรษฐกิจไทย จีน ได้กล่าวในหัวข้อการระบาดโควิด กับความล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เริ่มต้น ตนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ซึ่งในประเทศจีน ช่วงแรกมีการระบาดรุนแรงมาก แต่รัฐบาลจีนสามารถรับมือได้เป็นอย่างดี จนทำให้การระบาดลดลงในระยะเวลาอันรวดเร็ว และไม่ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจนายไพศาลกล่าวว่า ส่วนประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินมาแล้วกว่า สิบห้า เดือน ส่งผลกระทบต่อประชาชน เศรษฐกิจในวงกว้าง โดยตั้งคำถามต่อมาตรการต่างๆ ว่าเกินสมควรไปหรือไม่ รวมถึงคณะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมาะสมหรือไม่ ในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เป็นการรวบอำนาจสั่งการมาไว้ที่นายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว ส่งผลต่อการบริหารราชการไม่เป็นปกตินายไพศาลกล่าวอีกว่า แม้ในพรกฉุกเฉินจะมีการระบุว่าไม่สามารถเอาผิดกับผู้รับผิดชอบได้ แต่ในรัฐธรรมนูญได้ระบุหน้าที่ของรัฐไว้ว่าผู้ได้รับผลกระทบมีสิทธิขอเยียวยาจากรัฐ หากมาตรการใดออกโดยทุจริต ไม่สุจริต เกินสมควร เลือกปฏิบัติ ไม่เป็นธรรม ผู้กระทำต้องรับผิดทางอาญาและแพ่งด้วย แม้จะไม่สามารถฟ้องศาลปกครองได้ แต่ศาลฎีกาได้วางบรรทัดฐานไว้แล้วว่าศาลยุติธรรมมีอำนาจรับพิพากษาคดีเช่นนี้ได้ โดยฟ้องผ่านศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง โดยสามารถฟ้องคดีแพ่งพ่วงกันได้ด้วย ขอเสนอให้นายกรัฐมนตรีเร่งนำประเทศเข้าสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็วที่สุด อย่าให้สายเกินไป ประกาศให้นำยาที่ได้ผลในการรักษาโควิด สิบเก้า กลับมาใช้ใหม่ รวมถึงประกาศให้ประชาชนสามารถหายาแผนไทยและยาแผนปัจจุบันมารักษาตัวเองตามอาการได้ อีกทั้งต้องประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินได้แล้ว นายไพศาลกล่าว ด้านนายวีระสมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน กล่าวว่าที่ประเทศเราประสบปัญหาทุกวันนี้ ก็เพราะการบริหารงานที่ไร้ประสิทธิภาพของนายกรัฐมนตรีที่หลงในอำนาจแบบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เพราะเขาเป็นเผด็จการทหาร คิดว่าตัวเองมีอำนาจเบ็ดเสร็จในมือ คนเตือนไม่ฟัง คุมอารมณ์ไม่ได้นายวีระกล่าวว่ารอบแรกที่สยบโควิดได้ดี เพราะบุคลากรทางการแพทย์ที่เก่ง มีประสิทธิภาพ แต่รัฐบาลก็ตีกิน ฉกเอามาเป็นผลงานตัวเอง แล้วยังชะล่าใจ เหลิง ไม่ระวัง ไม่เตรียมการเรื่องวัคซีนให้ดีทั้งนี้ นายวีระยังได้ยกตัวอย่างถึงผู้นำในหลายประเทศ ทั้งระดับนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีที่รับผิดชอบลาออกจากตำแหน่ง เพราะบริหารจัดการเรื่องโควิด สิบเก้า ไม่มีประสิทธิภาพ ผิดพลาด ไล่พลเอกประยุทธ์คนเดียว ทั้งคณะรัฐมนตรีก็ต้องออกไปหมด ไม่จำเป็นต้องไล่รัฐมนตรีทีละคนเลย คนมักถามกันว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะชื่ออะไร ผมคิดว่าไม่ต้องสนใจ ถ้าบริหารได้บริหารดี แก้ปัญหาประเทศได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าบริหารไม่ได้ ประเทศเสียหาย เราก็ไล่อีกการปกครองระบอบประชาธิปไตยก็เป็นเช่นนี้ หากเข้ามาตามวิถีประชาธิปไตย ตามกติกา ตามรัฐธรรมนูญที่เป็นธรรม ถ้าเข้ามาถูกต้องก็บริหารไป ทำไม่ดีก็ถูกตรวจสอบ ลงโทษ โดนด่ามาก ไล่มากก็ยุบสภา ทำดีก็อยู่ไปจนครบสี่ปี ประเทศใดๆในโลกก็ทำเช่นนี้ แต่ไม่ใช่การยึดอำนาจ เป็นกบฏฉีกรัฐธรรมนูญ แล้วมาเขียนกติกา ที่ผมต้องย้ำเรื่องนี้บ่อยๆ เพราะพี่น้องประชาชนบางคนไม่เข้าใจคำว่าเผด็จการทหารสืบทอดอำนาจ ทุกวันนี้ผลพวงของการรัฐประหารยังอยู่ครบ ประกาศคำสั่งคสช.หลายร้อยฉบับก็ยังอยู่ อีกทั้งยังเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ ห้ามเอาผิด ตรวจสอบย้อนหลังอีก นี่คือเผด็จการทหาร คือสิ่งที่ต้องย้ำ ต้องพูดให้เข้าใจ และอย่าคิดไปเองว่า ประยุทธ์มาตามวิถีประชาธิปไตย เขามาตามวิถีสืบทอดอำนาจจนถึงทุกวันนี้ ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอย่างแท้จริง จึงไม่มีจิตวิญญาณประชาธิปไตย ทำอะไรตามใจตัวเอง ให้ผลตอบแทนแต่พวกตัวเอง ไม่คิดถึงประชาชน ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สนใจ ประชาชนจะตายก็ช่างมัน นายวีระกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ